อ่ะต่อกันที่แบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องแผนภาพเซลล์นะครับ จงจากแผนภาพเซลล์กัลวานิกที่กำหนดให้นะครับ จงเขียนสมการเคมีนะครับของปฏิกิริยาที่แอโนดแคโทดและปฏิกิริยารวมนะครับ อ่านี่เขากำหนดเป็นแผนภาพ ของเซลล์กัลวานิกมาให้นะครับนักเรียน อ่านักเรียนอ่าเรารู้แล้วแหละว่าฝั่งซ้ายเนี่ยคือ oxidation หรือ anode ชัวร์ๆใช่ไหมฝั่งขวานี่คือ reduction หรือ cathode นั่นเองนะครับอ่าเราก็จะได้เป็นปฏิกิริยา oxidation เนาะนะครับเป็น เอฟ อี ของแข็งนะครับ oxidation หรือการจ่ายอิเล็กตรอนเนี่ยอิเล็กตรอนจะอยู่ฝั่งผลิตภัณฑ์เนาะ มาเป็นสองบวกใช่ไหมอ่าแสดงว่าต้อง จ่ายสองอิเล็กตรอน โอเคนะครับปฏิกิริยา reduction ล่ะ อ่าปฏิกิริยา reduction ก็คืออยู่ฝั่งขวาของแผนภาพเซลล์หรือฝั่งขวาของเส้นขนานนั่นเอง นักเรียนดูดีๆนะครับอันนี้เขาเขียน ซี แอล ลบมาก่อนนะครับถ้านักเรียนเขียน ซี แอล ลบไว้ฝั่งนี้ แล้วสมมุตินักเรียนรับอิเล็กตรอนเสร็จจะรับอิเล็กตรอนเท่าไหร่ก็ตามแล้วมาเป็น ซี แอล ให้สองเนี่ย จากเลขออกซิเดชันลบหนึ่งมาเป็นศูนย์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเลขออกซิเดชันจะเพิ่มขึ้นเหมือนกับ ของออกซิเดชันเลยเนี่ยจากศูนย์มาเป็นบวกสองมันจะเพิ่มทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้น ปฏิกิริยาออกซิเดชันเขียนถูกแล้วนะครับแต่ปฏิกิริยา reduction ข้อนี้เราต้องเขียน ซี แอล ให้สองขึ้นก่อนนะครับเพื่อที่จะ ให้มันเกิด การสมดุลของประจุแล้วก็ ให้มันถูกต้องนะครับว่าเลขออกซิเดชันหลังจากรับอิเล็กตรอนแล้วมันจะลดลงนะครับ ถ้าสมมุตินักเรียนเขียน ตัวนี้นะครับ นี่แบบนี้ใช่ไหมอ่านะโอเคมันเหมือนจะโอเคมันเหมือนจะถูกต้องไม่มีอะไรเพราะ ซี แอล ลบก็ขึ้นก่อนในครึ่งเซลล์นี้แต่นักเรียนลองเช็คประจุดูนะครับอันนี้สองลบ สองลบรวมเป็นสี่ลบอ่าในขณะที่ฝั่งนี้เป็นศูนย์เห็นไหมครับมันจะย้อนแย้งกันสี่ลบกับศูนย์ อ่าไม่ถูกต้องนะครับทั้งที่จำนวนอะตอมก็เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น ดูดีๆนะครับข้อนี้อาจจะเป็น ข้อที่เป็นแปลกตานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นจะเขียนให้ถูกก็คือต้องเขียน ซี แอล ขึ้นก่อนนะครับ ซี แอล ให้สอง แก๊สขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็รับสองอิเล็กตรอนนะครับกลายไปเป็น สอง ซี แอล ลบนะครับอ่าแบบนี้นะครับนักเรียน อันนี้คือปฏิกิริยา reduction นะครับเช็คประจุดูศูนย์ สองลบ สองลบเห็นไหมครับประจุสองลบเท่ากันนะครับโอเคไหม อ่านะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับอันนี้มันอาจจะเป็นข้อยกเว้นหนึ่งในไม่กี่ข้อหรอกนะครับอ่าได้ปฏิกิริยารวมแล้วทีนี้เป็นปฏิกิริยา รวมอ่าจากแผนภาพเซลล์เราจะได้ปฏิกิริยารวมโดย ตัดอิเล็กตรอนเอาสมการรวมกันเป็น Fe ของแข็ง บวก แก๊สคลอรีนนะครับกลายไปเป็น Fe สองบวกสารละลายเนาะ แล้วก็บวกกับสอง Cl ลบสารละลาย อ่านี่คือปฏิกิริยารวมนะครับอันนี้เป็นปฏิกิริยาที่แอนโนด หรือ oxidation นะครับ อันนี้เป็นปฏิกิริยาที่แคโทดนะครับหรือ reduction ส่วนตัวนี้เป็นปฏิกิริยา redox หรือปฏิกิริยารวมนะครับ โอเคนะ นะครับ อ่าข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับอ่าให้แผนภาพเซลล์มาสาเหตุที่มี พี ที เพราะว่าตัวนี้มันเป็น มันไม่มีโลหะที่เป็นขั้วไฟฟ้าที่แท้จริงนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ พี ที มา พี ที มาอ่าไม่สงสัยนะนะครับ พี ที มายังไงเวลาที่เราเขียนปฏิกิริยาเราไม่ต้องแสดง พี ที นะครับนักเรียนอ่าเราไม่ต้องโชว์โลหะแพลทินัมนะเราก็จะได้เป็น อ่าเรารู้แล้วแหละ ปฏิกิริยาออกซิเดชันคือฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายของสะพานเกลือหรือฝั่งของ เส้นขนานนะครับ อ่าออกซิเดชันเขียนเป็นไม่ต้องเขียน พี ที นะ tin หรือ เอส เอ็น สองบวกนะครับสารละลาย กลายมาเป็น tin สี่บวกเนี่ย อ่าเลขออกซิเดชันมันเพิ่มมาสองแสดงว่ามันต้อง มีอิเล็กตรอนหรือว่าจ่ายอิเล็กตรอนออกมาสอง แบบนี้นะครับ โดยไม่ต้องมี พี ที นะครับปฏิกิริยา reduction ล่ะได้ยังไง อ่าปฏิกิริยา reduction ก็คือครึ่งของฝั่งนี้เนาะนี่ครึ่งนี้เลยฝั่งขวามือของเส้นคู่เลยเส้นขนานเลย จึงเป็น ซี อาร์ สามบวกนะครับสารละลาย อ่ารับอิเล็กตรอนเท่าไหร่ไม่รู้อ่าเขียนไว้ก่อนก็ได้ กลายมาเป็น ซี อาร์ สองบวกนะครับ อ่าจากสามบวกลดลงมาเหลือสองบวกแสดงว่ามันต้องรับกี่อิเล็กตรอนครับอ่ารับอิเล็กตรอนเดียวถูกต้องแล้วนะครับรับอิเล็กตรอนเดียวสมการนี้ถูกต้องแล้วนะนะครับ โอเคนะครับทีนี้ อ่าจะดุลสมการทีนี้ อ่าอ่าจริงๆสมการมันดุลแล้วแหละนะครับประจุก็เท่ากันสองลบไอ้สองบวกกับสองบวกเท่ากัน ซี อาร์ ก็หนึ่งอะตอมเท่ากันแต่การที่เราจะรวมปฏิกิริยาได้นะครับเราดูว่าตัวนี้มันให้สองตัวนี้รับแค่หนึ่งอ่าทำยังไงมันถึงจะเท่ากัน อ่าก่อนจะรวมปฏิกิริยาต้องเอา อ่า สองคูณ ปฏิกิริยาออกซิเดชันก่อนนะครับพอสองคูณปฏิกิริยาออกซิเดชันก็จะเป็นสอง ซี อาร์ สามบวกสารละลายนะครับบวกสองอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากันแล้วนะครับ เท่ากันกับ อิเล็กตรอนของ ปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ให้มาสองนะครับอ่ากลายมาเป็นสอง ซี อาร์ สองบวก สารละลาย เข้าใจไหมครับ นี่มันเท่ากันแล้วนะครับสองอิเล็กตรอน ทีนี้เราก็รวมปฏิกิริยาได้ โดยการรวมปฏิกิริยานะครับให้เราโฟกัสที่ ปฏิกิริยาที่เราปฏิกิริยาใหม่ที่เรา คูณไปนะ ไม่ต้องมาโฟกัสปฏิกิริยานี้แล้วนะครับ เพราะว่าเรา โฟกัสปฏิกิริยานี้แล้วนี่ปฏิกิริยาที่เราเอาสองคูณเข้าไปหมาดๆนะครับ รวมกันอิเล็กตรอนจะตัดกันโอเคไหมอ่าเหลืออะไรครับปฏิกิริยารวมจึงได้เป็น อ่า เอส เอ็น สองบวกสารละลาย บวกกับ สอง ซี อาร์ สามบวก สารละลายอ่าฝั่งซ้ายหมดแล้วอิเล็กตรอนไม่เหลือนะครับตัดไปแล้วนะครับฝั่งขวาหรือผลิตภัณฑ์เป็น เอส เอ็น สี่บวก สารละลายแล้วก็บวกกับสอง ซี อาร์ สองบวก สารละลายเห็นไหมครับอ่านี่คือตอบแล้วนะครับ ไม่ต้องโชว์ปฏิกิริยารวมหรือปฏิกิริยา oxidation reduction ก็ตามไม่ต้องแสดง พี ที นะครับอ่าแต่แสดง เลขสัมประสิทธิ์ด้วยนะครับนี่สัมประสิทธิ์นะครับ สัมประสิทธิ์แสดงจำนวนโมลตรงนี้ต้องแสดงด้วยนะนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อ หนึ่งจุดสอง อ่าต่อมา เขียนแผนภาพเซลล์จากปฏิกิริยาที่กำหนดให้ต่อไปนี้โอ้ให้ปฏิกิริยารวมมานะครับเราก็ดูว่า ตัวไหนเป็น oxidation reduction ครับตัวนี้ศูนย์เนาะอ่าบวกสามเนี่ยตัวนี้ เป็น oxidation แน่ๆเพราะว่ามัน เลข oxidation มันเพิ่มนะครับ ส่วนตัวนี้อ่าบวกสองนะครับส่วนตัวนี้เรียก oxidation เป็นศูนย์อ่า จากบวกสองมาศูนย์เนี่ยลดลดแน่ๆนะครับ แผนภาพเซลล์ ก่อนจะเขียนแผนภาพเซลล์แนะนำให้เขียนเป็น แผนภาพของ ครึ่งเซลล์ออกมาก่อนอ่า แผนภาพของครึ่งเซลล์ออกซิเดชันออกมาก่อนนะครับเขียนเป็น ซี อาร์ ของแข็งใช่ไหมอ่าคั่นด้วยเส้นเดี่ยวเป็น ซี อาร์ สามบวกนะครับโดยไม่ต้องเขียนเลขสัมประสิทธิ์ออกมาจบแค่นี้นะครับต่อมา แผนภาพของครึ่งเซลล์ reduction ล่ะ อ่าเป็น เอฟ อี สองบวก สารละลายคั่นด้วยเส้นเดี่ยวได้เพราะว่าฝั่งนี้เป็นโลหะ เอฟ อี นะครับ โอเคทีนี้ก็เราจะได้แผนภาพเซลล์แล้ว หรือเป็นแผนภาพของปฏิกิริยารวมนั่นเองเรียกว่า แผนภาพเซลล์ เขียนแอโนดหรือออกซิเดชันไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ซี อาร์ เอส เส้นเดี่ยว ซี อาร์ สามบวก สารละลายคั่นด้วย ระหว่างครึ่งเซลล์เนี่ยคั่นด้วยเส้นขนานหรือเส้นคู่นะครับ เอฟ อี สองบวก น่าจะพอได้ใช่ไหมครับนักเรียน ข้อนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับแผนภาพเซลล์นี้ อ่ะแค่นี้เลยนะครับ แผนภาพเซลล์จากปฏิกิริยาที่กำหนดนะครับอ่ะมาดูข้อสุดท้ายนะครับข้อ สองจุดสอง อ่ะเราก็เช็คอีกแหละเพราะว่าเรามันไม่ได้บอกปฏิกิริยาแอโนดแคโทดมาให้ชัดเจนเราต้องแยกเอานะครับโดยแยกจากเลขออกซิเดชันอ่าอันนี้เป็นศูนย์ อ่าอันนี้เป็นบวกหนึ่งนะนะครับไฮโดรเจนจากศูนย์มาเป็นบวกหนึ่งนะครับอันเนี้ยเป็นแผนภาพครึ่งเซลล์ออกซิเดชันชัวร์ๆนะครับเพราะมันเพิ่มนะครับ ส่วนตัวนี้บวกหนึ่งอ่า silver ion บวกหนึ่งฝั่งนี้ศูนย์นะตัวนี้ลดนะครับ ตัวนี้ลด เราก็จะได้แผนภาพเซลล์แผนภาพของ ครึ่งเซลล์ออกซิเดชันเป็น ออกซิเดชันคือเพิ่มนะเลขออกซิเดชันเพิ่มนะครับ H แก๊สไฮโดรเจนนะครับ คั่นด้วย แก๊สไฮโดรเจนจะคั่นด้วย เส้นเดี่ยวนะครับ H บวกตัวนี้สารละลายนะครับแล้วก็อย่าลืมมี พี ที ด้วยเพราะว่ามันไม่มีโลหะ อ่า ตัวนี้เนื่องจากแก๊สกับสารละลายมันไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยก็เป็นเส้นเดี่ยวคั่นได้แล้วก็อย่าลืมฝั่งนี้ต้องเป็น พี ที นะครับ เป็นโลหะ พี ที นะครับ โอเคนะต่อมา แผนภาพของ ครึ่งเซลล์ reduction กันบ้างนะครับจะเป็น ตัวที่เรียก oxidation ลดนั่นแหละนะครับ เอ จี บวกนะครับสารละลาย คั่นด้วยเส้นเดี่ยวได้เพราะตัวนี้เป็นโลหะ เอ จี นะครับ โอเคโดยไม่ต้องเขียนเลขสัมประสิทธิ์มานะครับ ต่อไปเป็นแผนภาพเซลล์เลยนะครับ oxidation ไว้ฝั่งซ้ายนะเป็น พี ที นะครับ โลหะ พี ที เส้นเดี่ยว แก๊สไฮโดรเจน เส้นเดี่ยวไฮโดรเจนไอออนนะครับสารละลาย แล้วก็ระหว่างแต่ละครึ่งเซลล์เนี่ยคั่นด้วยเส้นขนานนะครับ เอ จี บวก สารละลายแล้วก็ คั่นด้วยเส้นเดี่ยวได้ เรียบร้อยก็แผนภาพเซลล์ได้นะครับ ใครทำได้แบบนี้ก็คือคะแนนใน part ของ แผนภาพเซลล์จนถึงข้อเขียนเรื่องแผนภาพเซลล์เนี่ยรับรองเก็บคะแนนได้ชัวร์ๆนะครับโอเคนะ